ว่าคาถาจะมันอยู่คนเดียวแล้วนะตอนเนี้ย
คือทุกคนดูรังเกียจหมีมากเลยอะ หมีเป็นอะไรที่น่ารังเกียจสำหรับทุกคน
โอ๊ย อ้าวเอาล่ะคชาขาจับหนึ่งคำถามเลยค่ะ
คราวนี้แหละคุณจะตกรอบหรือคุณจะอยู่ อยู่ที่คชาค่ะ
หายใจลึกๆนะฮะ
หายใจได้ด้วยมีขู่น้องด้วยอ่ะ
ทำไมคชาทำหน้าอย่างนั้นล่ะ
เอาล่ะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าคำถามจะเป็นอะไร
พี่ครับ ผมอ่านไม่ออก
อุ้ยนี่
ล้อเล่น
พี่นี่ไม่ตกใจเลยเออ
คนที่ถือหมี รับหมีมาจากใคร คนนั้นตกรอบ
อ้าว ยัง
รับหมีมาจากใครก็เพราะฉะนั้นคนที่อยู่ข้างคุณแพทจะตกรอบ
เอ ออยู่ดีๆก็ตกรอบเฉยเลยอ่ะ
รับหมีถ่ายรูปกับคชาค่ะ
เออ อ่าเดี๋ยวรับของที่ระลึกนะคะแล้วก็ถ่ายรูปกับน้องคชาเลยค่ะ
อ่ะถ่ายรูปกับคชารูปหนึ่งนะคะ โอ้โหโอ้โหดูสิแฟนคลับเขาก็ถ่ายเพื่อนกันเองแล้วนะคะ
ขอบคุณครับ
เอาละค่ะขอบคุณค่ะเอาล่ะก่อนที่เราจะไปส่งหมีกันเดี๋ยวเราให้น้องชาจับหนึ่งคำถามไปก่อนเลยดีกว่า
อ๋อจับก่อนเลยนะครับ
โอเค
จับเลยแต่อย่าเพิ่งเปิดนะ อ่า
เออถอยหลังกันทำไมล่ะทีเนี้ย
เอาล่ะโอเค ถ้าพร้อม
เฮ้ยยืนห่างๆกันหน่อยเถอะไปเถอะไปเถอะ
ทำมานิดนึงทำมานิดนึงทำมานิดนึง
มานี่มานี่เราไม่กลับมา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 
มานี่มานี่
มาทางนี้มาถบขึ้นมาข้างหน้าเออ อ่ะโอเค
เออ
โอเคมาทางนี้นิดนึงเอออ่ะโอเคพร้อม music ค่ะ เขาโยนกันแบบรังเกียจหมีมากเลยนะคะนะคะดีๆ เออ เอาสิเอ้ย
ยัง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 อย่าส่งต่ออย่าส่งต่อค่ะ
ยังยัง เฮ้ยเฮ้ยหมีจะหล่น อ่า
เออเอาล่ะค่ะช่างคะอ่านคำถามกันเลยดีกว่า
เอาล่ะนะคะคำตัดสินตอนนี้อยู่ในมือของคชาค่ะ อะไรจ๊ะ
คนที่ถือหมีครับ ถ้าเสื้อผ้าในร่างกายไม่มีสีเหลืองตกรอบ
โอ้ย
ไม่ได้ไม่นับหมี
เสื้อผ้าเสื้อผ้า
ไม่นับหมีไหนดูซิมันเป็นสีอะไรอันเนี้ย ขาวหรือเหลืองอ่ะคชา
โชคดีนะครับ
ให้ให้คชาให้คชาตัดสินให้คชาตัดสิน
โชคดีนะครับที่เสื้อคลับตัวใหม่ของเรานะฮะมีสีเหลืองอยู่
โอเค พร้อมหรือยังคะหายใจเข้าลึกๆถอยมา
อ่าเดี๋ยวคชาจับคำถามก่อน
เออถอยไปทำไม โอเค พร้อมนะ music ค่ะ
เขาส่งกันเริ่มมากเลยน
เฮ้ยเต้นไปด้วยก็ได้นะ
แต่ดูเขาจะไม่เต้น ไอ
เอ้ย
เอาล่ะค่ะกระชาอ่านคำถามกันเลยดีกว่า
มา
<laughs> ถ้าเธออ่านคำถามเยอะมาก ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
อ่ะแคทคุณอ่านหน่อย
คนที่ถือหมีนะครับต้องตอบคำถามนี้ให้ได้นะครับถ้าตอบคำถามไม่ได้คุณตกรอบฮะ คำถามมีอยู่ว่า
ว่า
เบอร์ call center ของกรุงศรีเบอร์อะไรครับ
เบอร์อะไร นับหนึ่ง
หนึ่ง
นับสอง
สอง
สอง
นับสา
สาม
มจ้า สามแล้วจ้ะสามแล้วสามแล้ว
ห้าเจ็ดสอง
สามแล้วสามแล้วสามไปแล้วอะ อ่ะให้ไหมตกรอบจ้ะ อ่ะถ่ายรูปกับพชา
เออบอกไม่ทัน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 มา
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่านะครับต้องจำเบอร์ call center